Single Being Podcast about living your best single life โดยหมอผิงแพทย์หญิงธิดาการรุจิพัฒนกุล
Stress fracture ถ้าเกิดว่าเป็นภาษาไทยง่ายๆก็คือกระดูกร้าวครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นตรงกระดูกหน้าแข้งอะครับ บางครั้งเนี่ยลูบไปตำแหน่งที่มีกระดูกร้าวอยู่เนี่ย เจ็บจี๊ดขึ้นมาทันที ที่เราเจอบ่อยมากๆที่สุดก็คือออกกำลังเพื่อลดน้ำหนัก
อืม
แล้วคุมอาหารไปด้วยครับ
อืม เข้าใจเลยค่ะ
มันทำให้สารอาหารเนี่ยไม่เพียงพอที่จะกลับไปซ่อมแซม
อือฮึ
กลับไปเสริมตัวกระดูกตัวกล้ามเนื้อของร่างกาย
คนที่ชอบออกกำลังไม่ว่าจะเป็นนักวิ่งนักไตรเทรนหนักๆ เตรียมตัวจะไปมาราธอนใหญ่อะไรก็ตามเนี่ย
ครับ
อาจารย์มีคำแนะนำยังไงที่จะไม่ให้เกิดสิ่งนี้ขึ้นคะ
ดีที่อยู่เดี่ยว Presented by ไทยประกันชีวิตเพื่อให้ชีวิตคุณฟิตได้ครบรอบด้าน
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Single Being Podcast ค่ะ คุณผู้ฟังคะวันนี้หมออยากจะมาคุยถึงเรื่องราวที่น่าจะเป็นฝันร้ายของคนชอบออกกำลังกายของนักวิ่งเลยล่ะค่ะ ไอเดียของ อี พี นี้มันมาจากว่าหมอมีเพื่อน slash คนไข้ slash พี่ที่สนิทกันอะไรเงี้ยค่ะ ท่านหนึ่งที่เขาก็อายุ สี่สิบ กว่าเนาะ แล้วก็มาสนใจเรื่องการออกกำลังกายเนี่ยมาแบบชอบออกกำลังมากๆในช่วงหลังๆ แล้วก็ตอนนี้ก็คือแบบติดวิ่งหนักมาก ก็วิ่งเทรนนู่นนี่นั่นตลอด แล้วอยู่ๆมาวันนึงอ่ะ เขาก็ปวดที่เท้าขึ้นมาข้างเดียวนะคะ ปวดบริเวณหลังเท้า เขาก็คิดว่า เอ๊ะ น่าจะเป็นเอ็นอักเสบ กล้ามเนื้ออักเสบอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ไปหานักกายภาพเนาะ ก็ทำกายภาพ นวดนู่นนี่นั่นตามเรื่องตามราว ผ่านไปสองเดือน ก็ยังไม่ดีขึ้น เขาก็เลยมาปรึกษาหมอนะคะ ก็หมอก็ฟังๆแล้วก็ เอ๊ะ ห่วงว่ามันอาจจะเกิดกระดูกหักโดยภาวะที่เรียกว่า stress fracture ขึ้นมาหรือเปล่า เพราะว่าหมอก็คุ้นๆแม้จะไม่ใช่หมอกระดูก แต่ว่าเคยเรียนมานะ น่าจะต้องแบบ rule out หรือว่าน่าจะต้องเช็คว่าไม่ใช่ภาวะนี้ ก็เลยส่งเขาไปเจอหมอกระดูกค่ะ พอเอ็กซเรย์มาก็โป๊ะเลยค่ะ ก็คือมี stress fracture นะคะ ก็คือเป็นเรื่องของกระดูกร้าวที่พบได้ในนักกีฬานักวิ่ง เขาก็โอ้ช็อกไปเลย ไม่เคยคิดมาก่อนอยู่กับกระดูกร้าวมาสองเดือนไม่รู้ตัวนะคะ แต่ในที่สุดก็ได้รับการรักษาที่ถูกต้องละ ดังนั้นหมอก็เลยคิดว่า เอ๊ะ มันยังอาจจะมีนักวิ่งนะคะ จำนวนมาก โดยเฉพาะนักวิ่งสว นักวิ่ง สี่สิบ ห้าสิบ <laughs> นะคะ ที่มีความเสี่ยงเนี่ย แล้วก็เทรนหนัก โดยที่มีความเสี่ยงที่จะเกิด หรือบางคนอาจจะเกิดไปแล้วไม่รู้ตัวด้วยซ้ำนะคะ หมอก็เลยคิดว่า เอ๊ะ เราจะต้องมาคุยถึงประเด็นเรื่องของ stress fracture กันหน่อยแล้วแหละ ก็เลยเชิญแขกรับเชิญท่านนี้ค่ะ ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญที่น่าจะมาตอบข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้ค่ะขอเชิญพบกับคุณหมอแป๊บ นายแพทย์ภัทรพล อติเมธิน แพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟู โรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิท แพทย์อินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังในวงการนักวิ่งค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์แป๊บ
สวัสดีครับ อาจารย์ครับ
ค่ะ ใครที่บอกว่าเป็นแบบนักวิ่งแล้วไม่รู้จักอาจารย์แป๊บนี่คือแบบพลาดนะคะ พลาด
<laughs> น่าจะยังเยอะครับ
จริงๆก็คือเห็นแบบทั้งคอนเทนต์ของอาจารย์แล้วก็เห็นทั้งเรื่องของ incident ในงานวิ่งที่มีอาจารย์ไปมีส่วนไปเป็นแบบฮีโร่ช่วยปั๊มช่วยชีวิตคนด้วยนะคะ ก็
อืมครับ
แบบว่าเยี่ยมมากๆเลยค่ะ <laughs> วันนี้ก็เลยคิดว่าถ้าเราจะคุยถึงเรื่องของฝันร้ายของนักวิ่ง
ขอบพระคุณ
ฝันร้ายของคนออกกำลังกายเนี่ย ก็จะเป็นใครไม่ได้เลยนอกจากอาจารย์แป๊บนะคะ
ครับ ครับผม
ประเด็นที่อยากจะชวนอาจารย์มาคุยในวันนี้ค่ะ คือเรื่องของ stress fracture ค่ะ อยากให้อาจารย์ช่วยอธิบายให้พวกเราฟังหน่อยว่ามันคืออะไรคะอาจารย์
ครับ ก็ stress fracture ถ้าเกิดว่าเป็นภาษาไทยง่ายๆก็คือกระดูกร้าวครับ
อืม
ไอตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนมันไม่เชิงเป็นกระดูกหักนะครับคือกระดูกหักเราก็เห็นชัดเจน
อือฮึ อือฮึ
ว่ามันก็จะมีรอยว่ากระดูกแยกออกจากกันมีการเคลื่อนแต่ว่าถ้าเป็นกระดูกร้าวเนี่ยก็จะเป็นแค่เหมือนรอยแคร็กเฉยๆนะครับแต่ว่าก็ทำให้ส่งผลต่อการออกกำลังกายส่งผลต่อการใช้ชีวิตทำให้
อืม
limit activity ต่างๆได้เช่นกันครับผม
อื ม แล้วใครที่เสี่ยงเป็นไอ้กระดูกร้าวนี้บ้างอะคะอาจารย์
มันแยกเป็นหลายๆประเภทนะครับถ้าเกิดว่าเป็นประเภทกีฬาเนี่ยก็คือจะเป็นกีฬาที่มีการกระโดดเยอะๆมีการกระแทกนานๆซ้ำๆ
อือฮึ อืม
เช่นบาสเกตบอลหรือว่าเช่นการวิ่งเป็นต้นอันนี้เราก็สามารถที่จะเจอ
อือฮึ อืม
stress fracture เนี่ยในนักกีฬากลุ่มนี้ได้นะครับ
อือฮึ
ถ้าเป็นกลุ่มอื่นๆเนี่ยที่เราพบบ่อยก็อาจจะเป็นผู้หญิงเจอมากกว่า
อืม
ผู้หญิงมักจะมีปัญหาเรื่องตัวกระดูกเนี่ยมากกว่าผู้ชายนะครับ
อือฮึ
กลุ่มคนที่ขาดสารอาหารวันนี้เราก็จะเจอได้เช่นกัน
อืม
ครับผมก็จะมีคำว่า
อือฮึ
female athlete triad นะครับที่เราคุ้นๆกัน
อืม
female athlete triad เนี่ยก็จะมีเรื่องอาหารการกินที่กินไม่พอสองก็คือเรื่องการขาดประจำเดือนนะครับอันนี้
อือฮึ อื
เวลาที่พลังงานไม่เพียงพอหรือว่ามีพลังงานที่เข้ากับออกไม่สมดุลกันเนี่ยก็จะทำให้ระบบภายในเนี่ยมันมีการความสมดุลได้นะครับก็อาจจะทำให้ประจำเดือนไม่มา
ม อือฮึ อืม
สามก็คือเรื่องกระดูกพรุนหรือว่ากระดูกบาง
อืม อือฮึ
อันนี้เป็นสามอย่างที่เราเจอร่วมกันได้บ่อยๆเราก็เลยเรียกว่ามันเป็นไตรแอด
อืม อืม
แต่ในปัจจุบันเนี้ยครับเนื่องจากพอบอกว่า female athlete triad เนี่ยมันจะไปจำกัดอยู่เฉพาะผู้หญิงแต่จริงๆแล้วอาการเหล่านี้เจอได้ทุกเพศทุกวัยนะครับ
อืม
เราก็เลยมีอีกคำหนึ่งเป็นกลุ่มอาการใหม่ที่พูดถึงกันเยอะขึ้นเรื่อยๆก็คือ
อือฮึ
Red S ย่อมาจาก Relative Energy Deficiency in Sports
อื
ก็
ม
ต้องบอกว่า Female Athlete Triad เป็นแค่ส่วนหนึ่งของ Red S
อือฮึ
นะครับซึ่ง Red S เนี่ยก็ยังมีส่งผลทำให้เกิดอาการในระบบต่างๆในร่างกายมากขึ้น
อือฮึ
ทั้งเรื่องระบบการย่อยอาหารทั้งระบบหัวใจหลอดเลือดนะครับหรือรวมไปถึงเรื่องภาวะทางจิตใจด้วยนะครับบางคนก็มีอาการ
อืม
depress
ซึมเศร้าเลยใช่ไหม?
ใช่ครับซึ่งก็จะไม่ได้เฉพาะเจาะจงเฉพาะในผู้หญิงแหละครับก็จะทั้งผู้ชายทั้งอะไรเราก็เรียกรวมอยู่ในกลุ่มอาการนี้ได้ถ้าเกิดว่าซ้อมหนักเกินไปกินไม่พอ
อืม อืม อืม
เราก็จะเจออาการ Red S อันนี้ได้ครับผม
โอ้โฮ น่าสนใจมากๆเลยค่ะ คือถ้าเรา train เยอะแต่ว่าเรากินไม่พอเนี่ย มันส่งผล คือร่างกายรวนพูดง่ายๆ
ถูกครับ
ไม่ว่าจะอารมณ์เอย ระบบฮอร์โมนเอย แล้วก็รวมไปถึงกระดูกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อือหือ ทีนี้ถ้าเรามาโฟกัสที่ตรง stress fracture เนี่ย อย่างตำแหน่งไหนที่พบได้บ่อยบ้าง แล้วก็โดยเฉพาะอย่างในนักวิ่งอะค่ะ
ครับ
อืม
ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็น lower extremity ครับก็คือกระดูกขา กระดูกหน้าแข้งหรือว่ากระดูกเท้าครับผมส่วนที่รับน้ำหนักเยอะๆอันนี้เราก็จะเจอได้บ่อยครับผม
อื ม โอเคเลย ซึ่งอาการเนี่ยมันจะไม่ได้เหมือนเวลาเราไปอุบัติเหตุแล้วกระดูกหักใช่ไหมอาจารย์
อ่าใช่ครับอันนั้นชัดเจนครับเรารู้อยู่แล้วมีขาพลิกข้อเท้า
อืม
หักมีกระแทกนะครับกระดูกแตกกระดูกหัก
อืม อืม
อันนั้นชัดเจนแต่ว่าถ้าเป็น stress fracture เนี่ยก็จะมันเหมือนค่อยๆ develop ขึ้นมาค่อยๆเป็นขึ้นมาครับ
อืมไม่รู้ว่ามันเกิดเมื่อไหร่ด้วยซ้ำใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับรู้อีกทีคือเป็นแล้ว
อ่า แล้วเราจะไปรู้ได้ไงอาการมันเป็นยังไงบ้าง
อาการหลักๆเลยก็คือมีอาการปวดครับแล้วก็อาจจะมีบวมแดงนะครับ
อือฮึ
อย่างถ้าสมมุติเวลาตรวจร่างกายปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเป็นตรงกระดูกหน้าแข้งอะครับบางครั้งเนี่ยลูบไปตำแหน่งที่มีกระดูกร้าวอยู่เนี่ยเจ็บจี๊ดขึ้นมาทันที
อืม
นะครับ บางครั้งลูบเบาๆเนี่ยเราก็จะรู้สึกแล้วว่าตำแหน่งตรงนั้นอ่ะมันนูนขึ้นมามันมีอาการอักเสบปุ๊บมันก็มีการบวมขึ้นมา
อือฮึ
ก็จะสงสัยได้ว่าอันนี้เป็น stress fracture หรือเปล่าจริงๆต้องบอกว่ามันมีขั้นตอนก่อนที่จะเป็น
อืม
stress fracture ครับก็อาจจะแค่ตัวกระดูกเนี่ยช้ำนะครับอาจจะยังไม่ถึงกับขั้นร้าวถ้าเรา
ค่ะ อืม อืม
สามารถที่จะตรวจเจอได้ก่อนนะครับ
อือฮึ
แล้วก็รักษาได้ทันพักได้เสริมเรื่องอาหารการกินได้นะครับลดอาการอักเสบได้
อือฮึ อือฮึ
ไออาการกระดูกช้ำตรงนี้ก็จะไม่เปลี่ยนไปเป็นอาการกระดูกร้าวครับผม
อืม ดังนั้นเนี่ยคืออย่างถ้าในคนที่เทรนหนักๆอะไรต่างๆ แล้วรู้สึกว่าแบบวันหนึ่งมันมีปวดหรือว่าแดงหรือบวมบางจุดขึ้นมาเนี่ย
ครับ
คือก็ควรจะพักก่อน ควรจะเช็คตัวเองก่อนใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับอาการเจ็บมันก็จะเป็นเจ็บจี๊ดเลยครับอาจารย์ซึ่ง
อืม
มันจะไม่เหมือนเจ็บพวกกล้ามเนื้อเส้นเอ็นทั่วๆไปนะครับ
อือฮึ อืม
ถ้าเป็นในลักษณะนั้นมันอาจจะรู้สึกปวดระบมแต่อันนี้มันจะเจ็บแบบเหมือนเจ็บจี๊ดลงน้ำหนักเจ็บอย่างเงี้ยครับอาจารย์
อ่าฮะ อ๋อ โอเค เข้าใจค่ะ เพราะว่าถ้าพวกนั้นมันก็จะเหมือนแบบปวดปวดเมื่อยเมื่อยถูกกดแล้วก็สบายขึ้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม มันจะคนละอย่างกัน
ครับผมครับผม
อ่า แล้วอย่างเงี้ยถ้าตัวเองคิดว่าสงสัยว่าจะเป็นเนี่ย ควรไปพบแพทย์ไหม แล้วแพทย์จะมีการวินิจฉัยยังไงบ้างคะอาจารย์
ครับ ถ้ารู้สึกว่าสงสัยว่าเป็น stress fracture เนี่ยอย่างแรกที่สำคัญสุดเลยนะครับคือต้องพักก่อนฮะต้องหยุดก่อนอย่าไปฝืนนะครับ
อืม อืม
แล้วก็ถ้ามันมีอาการบวมแดงชัดเจนเราก็สามารถตรวจ confirm ร่วมกับการซักประวัติและตรวจร่างกายที่พูดมาถึงเนี่ย
อือฮึ
นะครับเราก็จะมีการตรวจเพิ่มเติมอีกก็อาจจะเป็นเอ็กซเรย์
อืม
นะครับ
อือฮึ
เอ็กซเรย์ถ้าเกิดว่ามีกระดูกร้าวที่ชัดเจนเนี่ยเราเห็นเลยฮะ
อือฮึ เห็นเลยเนาะ
ว่ามันจะเป็นรอยแคร็ก
อื
ที่ผิวกระดูก
ม อือฮึ
แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นระยะเริ่มแรกมากๆเนี่ยเอ็กซเรย์อาจจะไม่เห็นครับอาจจะต้องไปทำเอ็ม
อืม
อาร์ ไอ นะครับซึ่งมันก็จะเห็นชัดเจนกว่า
อื ม ค่ะ
ก็ถ้าเกิดว่าท่านไหนที่มีอาการค่อนข้างชัดแล้วเอ็กซเรย์ไม่เห็นแต่ยังรู้สึกว่าเฮ้ยน่าจะใช่ stress fracture เนี่ยผมก็จะส่งไปทำ เอ็ม อาร์ ไอ เพิ่มครับ ดูว่ามันมีจริงหรือเปล่าเพราะถ้าเกิดว่าถึงขั้นเห็นด้วยเอ็กซเรย์ครับก็มันเยอะพอสมควรแล้วฮะ
อืม อือฮึ อืม โดยทั่วไปถ้าเจอแล้วอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ มัน
ครับ
จะรักษายังไงคะ ต้องผ่าตัดไหม หรือว่าต้องทำยังไงบ้าง
ต้องบอกว่าผมมาดูนักกีฬานักวิ่งเยอะนะครับ
อือฮึ
นักวิ่งส่วนใหญ่เนี่ยสามารถที่จะทำการรักษาควบคู่ไปกับการออกกำลังกายต่อได้
ยังออกต่อได้ด้วย
จริงๆถ้าเป็นโรคอื่นๆแต่ถ้าเกิดว่าเป็น
<chuckles> อะฮะ อะฮะ
stress fracture เนี่ย
ค่ะ
เป็นโรคเดียวเลยที่ผมแนะนำให้หยุดเลยครับ
อ๋อ
อันนี้ต้องต้องพักเลยครับเพราะว่าแรงกระแทกที่เกิดจากการออกกำลังแรงกระแทกที่เกิดจากการวิ่งเนี่ยครับยังไงก็ตามเราไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงไม่ให้มันไปลงที่กระดูกได้ครับยังไงลงอยู่แล้ว
โอเคๆ ค่ะ อา
ฉะนั้นเนี่ยต้องพักครับ
ค่ะ
แล้วลดอาการอักเสบอาจจะด้วยการกินยาอาจจะด้วยการประคบเย็นนะครับ
อือฮึ อือฮึ
แล้วก็อาจจะต้องเสริมเข้าไปอีกอย่างหนึ่งก็คือเสริมพวกกล้ามเนื้อนะครับให้กล้ามเนื้อแข็งแรง
อืม
พอ
อืม
แล้วก็ให้กล้ามเนื้อเนี่ยช่วย support
อือฮึ
การกระแทกการตอบสนองกับน้ำหนักแรงกระแทกที่เกิดขึ้นเวลาที่เราออกกำลังกาย
อืม
อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือต้องไปดูสาเหตุครับว่าสาเหตุที่ทำให้เกิด stress fracture เนี่ยคืออะไรนะครับ
อืม
เป็นกลุ่มอาการของ Red S หรือเปล่า
อืม
กินไม่พอหรือเปล่า
ค่ะ
ซ้อมหนักเกินไปหรือเปล่า
ค่ะ
บางท่านที่เราเจอบ่อยมากๆที่สุดก็คือออกกำลังเพื่อลดน้ำหนัก
อืม
แล้วคุมอาหารไปด้วยครับ
อืม เข้าใจเลยค่ะ อือฮึ
ฉะนั้นเนี่ยมันทำให้สารอาหารเนี่ยไม่เพียงพอที่จะกลับไปซ่อมแซม
อือฮึ
กลับไปเสริมตัวกระดูกตัวกล้ามเนื้อของร่างกายนะครับฉะนั้นก็ทำให้มีอาการ
อืม
stress fracture ตามมาถ้าเกิดว่าเราไม่ได้กลับไปแก้ตรงสาเหตุตรงนี้
อือฮึ
เดี๋ยวก็เป็นอีกครับหรือว่าเดี๋ยวมันก็จะหายช้าหรือไม่หายครับผม
อืม อือฮึ ก็คือหลัก ๆ เนี่ยไม่ได้ต้องผ่าตัด หรือว่าต้องอะไร แค่ขอต้องการการพัก ซึ่งการพักนั้นส่วนใหญ่ใช้เวลาประมาณเท่าไรคะอาจารย์
ถูกครับ แล้วแต่กรณีครับถ้าเกิดว่าเป็นไม่เยอะเนี่ยอาจจะประมาณสัก
อือฮึ
สองถึงสาม สัปดาห์ถึงหนึ่งเดือนนะครับ
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเยอะแล้วมีอาการร้าวชัดเจนคือเราก็รักษาเหมือนกระดูกหักทั่วๆไปเลยครับคือกระดูกหักทั่วๆไปเนี่ยส่วนใหญ่ประมาณหนึ่งเดือนเนี่ยมันติด นะครับเริ่มติดแต่ว่าจะให้ติดดีจริงๆเนี่ยก็ประมาณสามเดือนฉะนั้นเนี่ย
อือฮึ อืม
ระยะเวลาในการพักเนี่ยในแต่ละคนแตกต่างกันไปครับถ้าเกิดว่าเพิ่งเริ่มเป็นเลยอาจจะไม่เกินหนึ่งเดือนแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเยอะแล้วเนี่ยเป็นเรื้อรังมาสองปีสามปีบางคนเป็นเรื้อรังมานะครับ
อือฮึ อืม
คือบางคนพยายามฝืนนักกีฬาที่ยิ่งฟิตมากเนี่ยก็จะยิ่งทนกับความปวดได้เยอะครับ
อืม อืม
บางคนฝืนมาตลอดนะครับอันนี้อาจจะต้องพักยาวเลยครับอาจจะสามเดือนแล้วก็รักษาเหมือนอาการกระดูกหักทั่วๆไปเพื่อให้กระดูกมันติดได้ดีขึ้น
อืม อืม อือฮึ อือฮึ
ครับผม
คือคิดแทนคนที่ชอบออกกำลังนะว่าต้องอึดอัดแน่นอน
ครับ
<chuckles> คิดว่าอาจารย์ต้องเคยโดนถามแน่ว่าเขาอาจจะบอกว่าอ่าถ้าวิ่งไม่ได้งั้นทำอย่างอื่นได้ไหม
อ๋อ ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
เราสามารถทำอย่างอื่นแทนได้ครับจริงๆแล้วถ้าเป็น stress fracture เนี่ยอะไรก็ตามที่ไม่ทำให้มีอาการปวดนะครับทำได้เลยครับ
อืม
สมมติเป็นนักวิ่งเนี่ยจะไปปั่นจักรยานจะไปว่ายน้ำจะไปอะไรครับแต่แล้วผมก็จะเจอปกติแล้วเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยว่ายน้ำเนี่ยมันน่าจะไม่มีแรงกระแทกอะไรนะแต่ว่าสิ่งที่เจอเยอะที่สุดครับว่ายน้ำมาเจ็บกว่าปั่นจักรยานครับเพราะว่ายน้ำมีตอนถีบขอบสระ
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
<laughs> ตอนถีบขอบสระนี่เจ็บครับ
<chuckles> โอเค งั้นก็ว่ายน้ำแบบห้ามถีบขอบสระ
ถูกครับอาจจะต้องแบบแตะปุ๊บแล้วก็หมุนตัวกลับไปลอยตัวก่อนแล้วว่ายต่ออะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเค
ครับ
อย่างน้อยแล้วก็ไม่ได้ฝันร้ายซะทีเดียว ก็คือคุณยังออกกำลังกายได้อยู่ เพียงแต่แบบอื่นที่มันจะไม่ได้ไปลงน้ำหนักตรงบริเวณนั้นนะคะ
ถูกครับใช่ครับ ถูกครับ
โอเค แต่แน่นอนที่สุดไม่มีใครอยากฝันร้ายค่ะอาจารย์ <chuckles> สำหรับคนที่ชอบออกกำลังไม่ว่าจะเป็นนักวิ่ง
ครับผม
นักไตรเทรนหนักๆ เตรียมตัวจะไปมาราธอนใหญ่อะไรก็ตามเนี่ย
ครับ
อาจารย์มีคำแนะนำยังไงที่จะไม่ให้เกิดสิ่งนี้ขึ้นคะ
โอเคครับผมคิดว่าถ้าในเรื่องการซ้อมเองเนี่ยเราก็จะต้องเริ่มต้นซ้อมแบบค่อยเป็นค่อยไปมีการวางระบบการซ้อมที่ดีเพียงพอครับค่อยๆเพิ่มระยะค่อยๆเพิ่มความเร็วเวลาที่เราเพิ่มระยะเนี่ยแรงกระแทกมันก็จะสะสมมากขึ้นนะครับเวลาเราเพิ่มความเร็วแรงกระแทกในแต่ละก้าวเราก็จะมากขึ้น
อืม
ฉะนั้นเนี่ยการที่เราค่อยๆเพิ่มทำให้ร่างกายได้ปรับตัวค่อยๆแข็งแรงขึ้นแล้วก็พร้อมที่จะรับกับแรงกระแทกเหล่านั้นเนี่ยก็จะทำให้เราสามารถป้องกันภาวะนี้ได้ในระดับหนึ่งนะครับสองก็คือเวลาที่เราซ้อมแล้วเราต้องพักให้พอด้วยครับเพื่อให้ร่างกายเนี่ยฟื้นฟูนะครับถ้าเกิดว่าเราซ้อมต่อเนื่องทุกวันไม่มีวันพักเลยร่างกายเหมือนไม่ได้มีการเบรกไม่ได้มีเวลาในการซ่อมแซมแบบเต็มที่นะครับก็อาจจะทำให้มีอาการขึ้นมาได้เช่นกันสามก็คือเรื่องอาหารการกินครับซ้อมหนักต้องกินให้พอนะครับ
อืม
แล้วก็ supplement ต่างๆถ้าเกิดว่าเป็นผู้หญิงยกตัวอย่างง่ายๆผู้หญิงวัยหมดประจำเดือนนะครับ
อือฮึ
ก็จะมีปัญหาเรื่องกระดูกมากขึ้นแล้วก็อาจจะต้องโดยทั่วไปถ้าเกิดว่ากินอาหารได้กินนมกินอะไรได้เพียงพอรับแสงแดดได้วิตามินดีเพียงพอเนี่ยอาจจะช่วยได้แต่ถ้าเกิดว่ามีการขาดเรื่องสารอาหารเหล่านี้อาจจะต้องกินพวกสารอาหารเสริมกินแคลเซียมเสริมกินวิตามินดีเสริมอันนี้ก็จะช่วยลดอาการเหล่านี้ได้เช่นกันนะครับ
อือฮึ อืม
อีกนิดนึงคือในบางคนที่มีปัญหาเรื่องเท้านะครับอาจจะทำให้เพิ่มความเสี่ยงในการเกิด
อือฮึ
stress fracture ได้ก็ต้องดูครับว่ารองเท้าหรือว่าสรีระของเท้าของเราเนี่ยได้รับการรักษาได้รับการปรับหรือเปล่าถ้าเกิดใครที่เท้าแบนอาจจะทำให้เพิ่มความเสี่ยงในการเกิด
อืม อืม อืม
stress fracture ของกระดูกหน้าแข้งนะครับอันนี้ก็ต้องดูว่าเออเราสามารถที่จะเสริมความแข็งแรงของข้อเท้าได้ไหมหรือว่าเราสามารถที่จะปรับรองเท้าหรือเสริมรองเท้าเนี่ยให้ภาวะเท้าล้มหรือมันเกิดจากการเท้าแบนของเราเนี่ยครับมันดีขึ้นได้ไหมก็จะช่วยลดความเสี่ยงที่จะเกิดอาการ
อืม อือฮึ อืม
stress fracture เหล่านี้ได้ครับ
อืม ค่ะ ก็ ขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะ รู้สึกว่ามีประโยชน์มากๆ เพราะว่าโดยส่วนตัวเนี่ยคือพอเพื่อนคนรู้จักที่เป็นเนี่ยก็คือรู้เลยว่าเขาแบบอื้อหือเครียดมากฝันร้ายมากนะคะ
ครับ ใช่ครับ
ก็หวังว่านะคะวันนี้ก็สายออกกำลังนะคะ ทั้งหลายสายนักวิ่งสายไตรทั้งหลายเนี่ยฟังแล้วก็จะสามารถนำทิปที่อาจารย์แนะนำไปปฏิบัติตัวเพื่อไม่ให้เกิดในเรื่องของ stress fracture ขึ้นนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ อาจารย์แป๊บ นายแพทย์ภัทรพลอติเมธิน ขอบคุณมากค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ก็ต้องขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ ที่ติดตามฟังกันมาตั้งแต่ต้นจนถึงตรงนี้ค่ะ ฟังจบแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กด follow นะคะ ในทุกๆแพลตฟอร์มที่คุณฟังเลยค่ะ สัปดาห์หน้าวันศุกร์ช่วงเย็นๆ เรากลับมาให้รักดูแลชีวิตไปด้วยกันได้ใหม่ สำหรับวันนี้หมอลาไปวิ่งก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
Single Being Podcast about living your best single life โดยหมอผิงแพทย์หญิงธิดากานต์ รุจิพัฒนกุล ดีที่อยู่เดี่ยว Presented by ให้รักดูแลชีวิต ไทยประกันชีวิต